ไม่ยิงเราหรอก ใจดีอยู่ดีซีอ่ะ แต่ครับมาละ เรียกเรียกเลยครับ เก็บรถแป๊บ
เหรอครับมาแล้ว
สวัสดีครับโดนอุ้มมาครับ
อ๋ออ้าวเหรออ๋อ
ใช่ครับผมช่วยเพื่อนอยู่ครับก็เลยมาช้า
ขอโทษทีครับที่รบกวนเวลาครับ
รบกวนอยู่แล้วครับ
นะครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แค่ส่ง ซาเวตมาคุยเลยก็ได้ครับจะได้เขาจะได้ไปทำอะไรของเขาต่อ โอเค เข้ามาคาราอยู่ไหม
มาแล้วครับมาแล้วครับ
เข้าเข้ามาอีกก็ได้ครับ โอเคอ่าเรื่องที่เกิดขึ้นนี่ครับคือตอนนี้อะเรื่องหนึ่งคือเรื่องฮาคิใช่ไหมที่แจ็คกี้ติดปัญหาอยู่ใช่ไหมครับ ใช่ไหม
อะไรนะครับ
เรื่องเรื่องฮาคิใช่ไหมครับที่มีมีมีติดปัญหาอยู่
ไม่รู้ครับลืมละทีซีจำได้ไหมครับ
โอ โอเคผมจำได้ครับเรื่องฮาคินี่
มันให้เราเล่นใหม่ชัวร์เลย
ยืนยันคำเดิมครับก็คือเรื่องที่ว่าไม่ผิดครับที่เขาอุ้มไป
โอเค อ่า
โอเคครับ
เนี่ยครับคลิปก็เรื่องที่สองครับเรื่องที่สองก็คือเรื่อง เรื่องที่ว่าเขาเล่นไม่เต็มที่ใช่ไหมครับที่แจ็คกี้ให้ดูหลักฐาน
ใช่ครับใช่
คือเรื่องนี้ไม่ได้มีในสัญญาครับแจ็คกี้ว่า
เอาไม่ได้มีสัญญาอ๋อไม่เป็นไรครับงั้นก็อยู่กันยาวๆถ้ามึงเล่นเหลี่ยมอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรไอ้ซาเวจ
ใช่ใช่ ใช่ครับ แล้วก็แล้วก็ก็คือเรื่องเรื่องเรื่องถือว่าตอนเนี้ยคืออันเนี้ยมันเป็นความผิดทีซีที่วันนั้นคุยไม่เคลียร์ครับที่ว่าทำไมไม่รอลุงกับแจ็คอันนี้อันนี้ทีซียอมรับผิดครับว่าในส่วนนั้นทีซีเป็นเป็นคนเป็นคนพลาดที่ตัดสินใจไม่ไม่ไม่เคลียร์ครับมันก็เลยมันก็เลยส่งผลไปถึงที่ซาเวเขาเข้าใจว่าจบแล้วนายกก็เข้าใจว่าจบก็เลยมีการ
ตามนั้นตามนั้น อืมเนาะนายกเข้าใจว่าจบด้วยเหรอครับเมื่อกี้ผมตอนที่ผมมาฟังหัวค่ำนายกก็บอกว่ายังมีไอ้นี่อยู่เลยนะ
โยกย้าย ใช่ครับ หมายถึงว่าวันนู้นครับแจ็คกี้ไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้นะหมายถึงว่าก่อนก่อนที่เราจะมาคุยกันอีกรอบนึงอะก่อนที่แจ็คกี้จะมาถามว่าทำไมไม่รอผมกับลุงอะ
อ่าแล้วแล้วสรุปยังไงครับอันนี้
คือสรุปคืออ่าให้เล่นต่อไม่ได้ครับก็ถือว่าจบแต่แต่เดี๋ยวในส่วนที่ทีซีผิดเนี่ยเดี๋ยวผมมีเงิน มีเงินจำนวน ก้อนหนึ่งครับที่จะให้เป็นถือว่าเป็นความผิดพลาดของทีซีแล้วก็
ไม่เอาครับรวย
ไม่ได้ครับผมผมมีคุณคุณมีเท่าไหร่อ่ะคุณมีถึงร้อยล้านป่ะถ้าคุณไม่ถึงก็ไม่ต้องคุยกันดีกว่า
เออ
อ่าฮะก็ไม่ผมจะแจ้งไว้ก่อนไงว่ามันจะเป็นยังไงแล้วก็ในส่วนที่ในส่วนที่เหลือก็คือซาเวจจะมี cooldown ที่จะยุบแก๊งเหลือแล้วก็ตามเรื่องของเขาน่ะมีแค่เจ็ดวันแล้ว
อะไร อะไรอ่ะ
ไม่ไม่อะไรอะไรคือมายุบแก๊งครับเนี่ย
อะไรอ่ะ
คือนั่นแหละคือเขาไปยื่นไว้
แล้วแล้วแล้วไอ้เรื่องเต็มที่หรือไม่เต็มที่เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีหลักฐานนะเพราะทีซีก็อยู่หน้าหน้าหน้าตรงนี้นะที่เขาพูดอะ
ว่ามันมีมันมันมีอันนึงที่แจ็คกี้ให้เขียนเป็นสัญญาไงว่าต้องเต็มที่อ่ะ เขาก็เลยอิงตามหลักฐานตามสัญญาครับ
เอาคือเจ้าอย่างนี้ใช่ไหมครับซาเวต ผมถามซาเวตนะไม่ต้องทีซีไม่ต้องตอบนะครับอันนี้ผมคุยกับซาเวตนะขออนุญาตคุยคุยกับซาเวตหน่อยเจ้าอย่างนี้ใช่ไหมครับ
นะครับ
ปล่อยมันไปเถอะครับ
ไม่ปล่อยครับยิ่งทำอย่างนี้ผมยิ่งไม่ปล่อยเลย ผมพูดกับคุณตรงๆนะ ยิ่งคุณทำแบบนี้ใส่ผมมากเท่าไหร่อ่ะคุณก็ยิ่งได้ไปช้าลงอ่ะ
ผมไม่อยากเล่นแล้วครับ
แล้วไงอะผมต้องแคร์คุณปะ ตอนผมอยากเล่นคุณไม่เห็นอยากมาเล่นเลย ตอนผมไม่อยากเล่นคุณยังอุ้มเลย แล้วผมต้องแคร์ความรู้สึกคุณเหรอหรือว่าอะไร
อ่ะจริงเห็นด้วย
เป็นใครอะ รู้จักก็ไม่รู้จัก
อ่ะจริงเห็นด้วย
ทำไมต้องมานั่งแคร์
ก็ถูก
คุณเอาแต่สนุกตัวเองเว้ยคุณไม่นึกถึงใจคนอื่นอะถ้าคุณเป็นคุณก็รู้อยู่แล้วว่าเมืองนี้มันมันคุณคุณผ่านมาหลายแก๊งแล้วอะ แล้วคุณก็รู้ว่าการรอแม่งโคตรน่าเบื่อเลยแต่คุณก็ยังทำให้ผมเห็นอยู่ เดิมๆซ้ำๆสามรอบผมตีคุณมาสามรอบตั้งแต่คุณอยู่ที่นี่มาผมจำได้อยู่ คุณไม่มีน้ำใจในกีฬาให้ผมแล้วทำไมผมต้องมีน้ำใจให้คุณวะคุณตอบผมดิ ตอบเลยครับเนี่ยถึงเวลาตอบแล้วสปาร์คลี่เนี่ยผมผมไม่อะไรหรอกสปาร์คลี่ผมก็ จะจบตอนไหนก็ได้เขาก็อยากจบผมก็รู้
ปล่อยไปเลยครับผมก็แก๊งเล็กๆนี่แหละครับเด็กๆในแก๊งก็ยี่สิบกว่าคนเขาก็อยากไปต่อครับแต่เขาก็ยังไปไหนไม่ได้
อืม ขอโทษทีครับแต่ผมไม่แคร์ เพราะว่าคุณเอาแต่ตัวเองอะ คุณไม่ได้นึกถึงคนอื่นไว้คุณไม่ได้เข้ามาที่นี่เพื่อนึกถึงคนอื่นหรือว่ามี มีแต่ความเห็นแก่ตัวในแก๊งของพวกคุณอะ เอาแต่ตัวเองได้ตัวเองเสียไม่เอา
อันอยากได้อะไรครับ
กระทืบต่อครับ แค่นั้นเลย ผมมาให้พวกคุณอุ้มตลอดทุกวันเว้ยแต่สิ่งที่ผมได้กลับมาคือพวกคุณพอถึงเวลาผมพวกคุณไม่เข้ามา ซึ่งไอ้เหี้ยมัน
คือผมก็พูดมันก็วนเหมือนเดิมครับผม ก็ตอนนั้นก็แจ้งไปแล้วจริงๆครับว่า
ไม่ใช่ครับคือช่วงช่วงเอาเงี้ยครับช่วงตอนที่น้องผมไม่อยู่อ่ะคุณ คุณก็ยังไม่เข้าเลยแล้วพอน้องผมมาคุณก็ยังไม่เข้าเหมือนเดิม
มันมันเข้าแล้วครับแต่มันมีแค่นั้นจริงๆครับ
คุณผมไม่อยากพูดอันนี้นะแต่ผมแต่ผมขอพูดแล้วกัน
ครับ
คุณนัดกันเข้านัดกันออกเว้ย
<laughs> อุ้ยเฮีย อุ้ยเลยสัตว์ อุ้ยเลยเฮีย
คือผมไม่รู้นะครับคนอื่นนัดกันเข้าหรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมก็เข้าไม่ได้ครับ ผมทำงานครับ
ผมผมไม่ได้ว่าอะไรครับผมแค่บอกเฉยๆว่าสิ่งที่พวกคุณทำมันมีอะไรบ้างที่ผมเจออะ ในเมื่อผมแฟร์คุณมากแล้วอะแต่คุณไม่ได้แฟร์กับผมกลับเลยแล้วทำไมรอบคุยตอนจบผมต้องแฟร์คุณวะ ผมต้องเอาประโยคไหนมาให้คุณรู้สึกดีเหรอผมต้องทำให้คุณรู้สึกดีเหรอ
มันมันเต็มที่มันได้แค่นี้จริงๆครับ
ไม่ครับผมว่าได้มากกว่านี้ อย่างสปาร์คลี่เนี่ยเออไม่วันนี้ผมไม่เถียงว่ามาทุกวัน
ดูโอโม่เดี๋ยวไอ้เฮียของจริงจัดอะโอโม่อะ โอโม่แม่งของจริงจัดอะดูดิดูคนแม่งดิไอ้เฮียเต็มที่ตลอดแม่งพร้อมด้วย โอโม่อะ คือถ้าเล่นดีเล่นแฟร์สุดท้ายเราก็จบกันด้วยสวยเว้ยไอ้เหี้ย เราสนุกทั้งคู่อยู่แล้วต่อให้ใน ic เราจะด่ากันแทบตายไอ้เหี้ย
ถ้าเวจะไปประชุมกันก่อนไหมครับไปคุยกันให้ เข้าใจก่อนไหมจะได้หรือว่ายังไง
สุดท้ายเราอยู่ในบ้านเดียวกันอะ
ไม่เป็นไรครับ
ทีซีไปช่วยเขาคิดก็ได้ครับ ผมอนุญาตเลย
คือ คือผมผมเสนอเขาไปแล้วผมให้แนวทางให้
ไม่ใช่แบบ งอแงย้ายงอแงย้ายอย่างเงี้ย
ให้ทางทางเลือกเขาไปแล้วด้วยแต่เขาเขาเลือกที่จะจะเขาบอกเขาไม่อยากเล่นต่อ
คือผมพูดตรงๆครับที่ผ่านมาผม
ใช่
ผมขอพูดหน่อยนะครับ ผมมาทำงานแต่เช้าครับแล้วผมโดนลูปยันตีห้าผมไม่ได้นอนบางวันก็ไม่ได้นอนบางวันก็นอนแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงครับมันเล่นต่อผมพูดตรงๆผมเล่นไม่ไหวครับ ข้างนอกผมจะแย่ครับ
กูโดน กูโดนแชทด่าทุกวันกูยังเล่นไหวเลยไอ้เหี้ย
เอ้ยถ้ารอบหน้ารอบหน้าแก๊งอื่นมาคุยก็ต้องพูดอย่างนี้ทุกคนนะดิ
ผมตัดสินใจจะจะจะยุบ
ใช่ไหมครับทีซี
ใช่ครับถูกถูกไม่ผมบอกเขาแล้วว่ามันคือเข้าใจว่าว่าเรื่องข้างนอกคือส่วนหนึ่งแต่อันนี้มันเป็นข้างในผมแจ้งแล้วอันเนี้ย
เนี่ยครับ
กูโดนยันเจ็ดแปดโมงเช้ากู
ครับคือตอนนี้แก๊ง
แค่แต่เขาแค่
ยังเล่นต่อเลยสัตว์
ผมแก๊งผมไม่พร้อมครับแก๊งผมไม่พร้อมแล้วครับตอนนี้
อยากอยากให้เข้าใจครับ ใช่หมายถึงว่าซาเวจเขาแค่อยากให้ใจแต่ผมก็อธิบายเขาไปแล้วว่ามันมันใช้เป็นเหตุผลไม่ได้ในการตัดสินใจเรื่องนี้ครับ
คือผมขอให้ปล่อยพวกผมไปไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้อันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะปล่อยไม่ได้ ปล่อยไปคุณก็โดนอีกแก๊งเรียกอยู่ดีอะ สองแก๊งด้วยไม่ใช่แก๊งเดียว คุณไม่ได้ไปง่ายๆหรอกครับผมบอกตรงๆว่าคุณไม่ได้ไปง่ายๆแน่นอนไม่เชื่อคุณลองถามทีซีก็ได้ว่ามีแก๊งจ่อคุณกี่แก๊ง
อย่างน้อยก็อยากเคลียร์ให้จบไปเรื่องๆครับ
คุณจะมีปัญหาอะไรก็มันมันก็ อ่าผมก็เข้าใจในส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งผมก็ไม่เข้าใจคนในแก๊งคุณว่าทำไมถึงเล่นแบบนี้ทำไมถึงเลือกวิธีการเล่นแบบนี้ ทั้งที่ตอนที่เราคุยกันแม่งก็น่าจะรู้เรื่องโตๆกันแล้วอะ
มันมันเหลือกันแค่เนี้ยครับเหลือกันแค่ยี่สิบกว่าคน
ก็ใช่ไงครับ
อันนี้ผมก็พยายามที่สุดแล้วครับ
สปาร์คลี่ก็มีไม่เยอะนะเอาจริงๆอะ เผลอๆมีมากกว่าคุณไม่เยอะด้วย ตอนแรกเหมือนกันครับแก๊งนั้นอะเขาก็ยังเออเขาก็ยังมา มันไม่ได้ผิดที่ผมนะครับมันผิดที่คุณดูแลแก๊งไม่ดีเองหรือเปล่า
ใช่ครับ
อ่าแล้วผมผิดอะไรอะ
ถึงแก๊งมันไปไปต่อไม่ได้ผมก็เลยอยากให้น้องๆที่ยังอยู่อะครับเขาไปเดินต่อ ดีกว่ามาคาราคาซังแบบเนี้ยครับ สุดท้ายก็ไปกันต่อไม่ได้ แก๊งมีแค่นี้มันไม่ใช่แก๊งครับ
แล้วไงครับอันนี้จะเอาอะไรต่อ เออคือจะให้ผมทำอะไรครับอันนี้
ปล่อยพวกผมไปได้ไหมครับ
บอกว่าไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้
เขาจะไปไหนวะปล่อยพวกผมไปเนี่ยเขาจะไปไหนอะ
ถ้าอยากได้อะไรหรืออยากให้พวกผมทำอะไรก็บอกได้เลยครับ หรือถ้าอยากกระทืบผมต่อจริงๆอะ
จะไปนอนเหรอ
ขอเป็นวันเลยได้ไหมครับว่าจะปล่อยผมไปเมื่อไหร่
<laughs> คิดพวกไหน
ทำไมอะครับ
ผมอยากให้คนอื่นเดินต่อครับ ผมสงสารคนในแก๊งครับ
เออ เพิ่งคิดได้เหรอครับ เพิ่งเพิ่งเพิ่งพูดคำนี้ออกมาเป็นด้วยเหรอตอนเย็นยังปากดีอยู่เลยเนี่ย
ใช่เหรอ
ขอโทษครับ
จะเดินปากดีใส่แจ็คเหรอ
ผมแค่อยากจบจริงๆครับ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันแต่ผมอยากจบจริงๆครับ
เออผมเคยบอกทีซีไปแล้วใช่ไหมครับว่าคือมันมีเหตุการณ์แบบนี้หน้าบ้านผมจำได้ไหมครับทีซี
ครับผม
ตอนที่คนเขามาขอจบอันนั้นนะเขาอยากจบจริงไหมคุณว่าน้ำเสียงที่เขาคุยอะ สองแก๊งวาเลนกับหกซุนอะ
อ่าใช่ใช่ใช่อันนี้คือเขาคุยปกติเขาแบบ
เขายอมทุกอย่างเลยไหม
ใช่ใช่คือส่วนหนึ่งคืออ่ะเขาเล่นเต็มที่ด้วยแหละอันนั้นอ่ะแล้ว
ใช่ครับ
ก็มันไม่ได้มีอะไรติดใจอะไรกันก็คือคุยกันง่าย
ผมก็ปล่อยไปไหมถูกไหม
ใช่ครับ
ผมไม่ได้ย้ำไม่ได้ยื้อเลยนะเขาเล่นไม่ครบใบด้วยนะ
ใช่ใช่อันนี้ถูกครับถูก เนี่ยเขาได้ครึ่งหนึ่งมั้งไม่ใช่ครึ่งเดียว
ใช่ครับ ถ้าคุณเต็มที่เหมือนฮกซุนกับวาเลนอะผมจะยื้อคุณไว้ทำไมอะ
ตอนเนี้ยโอโม่มันเริ่มเอากูยับแล้วไอ้สัตว์
ของเขาก็มีแค่สิบห้าคนนะ ผมบอกก่อน วาเลนก็คนน้อย
ไม่เฉยขออาหารดิ
เรียกอะไรครับลุง
หนึ่งหนึ่งสองห้า
อันนี้จากใจแดนนี่นะครับสองอันนั้น
แก๊งไหนที่ผมว่าผมคุยง่ายก็คือง่ายจริงอ่ะก็คือง่ายเลยถูกไหมครับ แต่ว่าคุณเล่นอย่างนี้กับผมผมต้องมานั่งคุยง่ายคุณเหรอมันก็ไม่ใช่ปะ
ดีมาดีกลับเฮี้ยมาเฮี้ยกลับไร้มาไร้กลับ
อันนี้ผม เต็มที่แล้วจริงๆครับแต่มันมันได้แค่นี้จริง
ก็ได้ ตอนผมจะหาเรื่องไอ้เฮี้ยพวกเฮี้ยเนี่ยผมจำคำพูดมันได้เลย
โอ้ยคนเต็มที่เขาไม่ทำกันแบบนี้หรอกครับ คนเต็มที่เขาไม่นัดกันเข้านัดกันออกหรอก
จำคำพูดมันได้เลยไอ้เฮี้ย
ผมบอกแล้วว่าผมรอคุณได้แล้วผมรอคุณมาตลอด คุณจะอยู่กับผมอย่างเงี้ยคุยกับผมอย่างเงี้ยทุกวันสองเดือนผมก็ทำได้ ผมไม่มีปัญหาเลยผมชิลมากดีแล้วจะได้มีอะไรทำ
ๆถึงผมมาขอไงครับ ปล่อยปล่อยผมไปเถอะครับ และอยากได้อะไรบอกเลยครับ
แจ็คบอกอยากได้เมียมึงอะ
อยากได้อะไรครับ อยากกระทืบต่อ
งั้นถ้ากระทืบต่อระบุวันให้ผมได้ไหมครับ
วันนี้เลยครับเริ่มวันนี้เลย
ระบุวันจบอะครับ
น่าจะพศหกเจ็ดอะครับไหวไหม สองพันยี่สิบสี่ครับ
งั้นกระทืบผมคนเดียวได้ไหมครับผมมาให้ทุกวันเลย
เออ
ถึงพศนั้นก็ได้ครับ
พระเอกหนังโป๊ไอ้เหี้ยชื่ออะไรนะไอ้ที่เขาเป็นวิทยาศาสตร์อะไอ้สัตว์
ไม่ครับ เสียเวลากระทืบทางแก๊งมันกว่า
ผู้เชี่ยวชาญ ด้านฟิสิกส์ อบาลาฮึมอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละเหี้ยจอนนี่เออจอนนี่เหี้ย เหี้ยทำทรงเหมือนพระเอกจอนนี่เลยแจ็คไอ้เหี้ย
หึ ใช่ครับลุง
จอนนี่ไอ้นี่ไงผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับฟิสิกส์ไงเหมือนเหมือนมันเลย
เมื่อตอนเย็นเขาคุยกับผมแบบนี้ป่ะครับทีซี เขาก็ไม่ได้คุยง่ายอย่างนี้นะ ก็มีการโต้โต้โต้เถียงกันไปกันมาใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับคุณริว
ใช่ไหมตอนใครใครอยู่ตอนเย็นริวริวอยู่ปะ
คุณริวคุณริว
ริว
ใช่ครับ
หมายถึงว่าตอนเย็นคุยไงครับ
โอ้โห เขาเล่นแง่กับผมทุกแง่อะ
ไม่ผมก็จำได้อยู่ตอนตอนที่ผมจะซื้อเรื่องครั้งแรกอ่ะก็เล่นอยู่เหมือนกัน
จำได้ไหมครับที่ผมเงียบไปจำได้ไหม แล้วผมไม่พูดอะไรอะแล้วทีซีเอาเอาหลักฐานมาเปิดให้ดูอะ นั่นก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ผมหมั่นไส้มันนะ วันนั้นเขาคงคิดว่าเขาข่มผมได้มั้ง
นั่นแม่นายเหรอใช่ไหม <laughs> สัตว์
เอาไงต่อพี่ผมต้องไปช่วยเพื่อนนะเพื่อนโดนอุ้มเยอะมากเลย
คือนี่แบบซาเวจมัน
ปล่อยไปไม่ได้เหรอครับผมไปพักไม่นานหรอกครับเสร็จข้างนอกเรียบร้อยเดี๋ยวผมก็กลับมาครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ ปล่อยไม่ได้ ถ้าผมปล่อยคุณผมก็ต้องปล่อยคนอื่นเหมือนกัน เอ้ยไม่ใช่ดิ ถ้าผมปล่อยคุณไป แล้วแก๊งอื่นจะอยู่ยังไง ต้องมาเจอการกระทำแบบนี้ของคุณเหรอ
ตัวนี้เป็นไวรัสไอ้เหี้ย เราต้องฆ่าให้ตายต้องเอาปืนยิงกระบาลมัน
จำคำพูดตัวเองไว้ครับตอนที่คุยอะไรผมอะ แค่นั้นเอง
ปล่อยผ่านไปได้ไหมครับเรื่องนี้
อ่ะโอเค คืออย่างนี้ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าครับทั้งซาเวจเจเคเลยคือตอนเนี้ยผมผมพูดตามตรงเลยมันยังเป็นปัญหาที่ทั้งสองฝ่ายยังเคลียร์กันไม่ลงคือมันจะมีอีกสองทางเลือกที่เกิดขึ้นครับคือหนึ่งคือมันมีหนึ่งเคสที่มีปัญหาเรื่องอาคีนี่แหละที่มันติดใจแล้วมันติดการเคลียร์กันคือ คือเอาเป็นหนึ่งเคสนั้นก็คือหนึ่งเคสนั้นมาเล่นกันใหม่แค่หนึ่งเคสหรือไม่อีกทางหนึ่งก็คือ อ่า กำหนดใบใหม่แต่แบบเล่นเต็มที่แล้วไม่เอาห่อเปครับ
อืมแล้วอันนี้ก็ก็ได้นะผมได้นะอันนี้สำหรับผมผมได้นะ
ใช่ครับอันนี้ซาเวจว่าไงครับ ถ้าสมมุติว่าคุณจะเอาหนึ่งเคสนั้นก็อย่างที่ผมเสนอไปในในในตอนแรกอันนี้แล้วแต่คุณว่าจะรับไหมหรือว่าไม่รับแล้วอยากได้ในทางที่สองก็คือกำหนดใบมาเลยแล้วไม่ห่อเปแล้วเล่นเต็มที่ อันนี้แล้วแต่ประชุมกันก่อนก็ได้ครับซาเวตอันนี้ถือว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับ
ไม่ครับที่ผมบอกสนใจสนใจข้อแรกครับ
ทั้งสองแล้ว อ่าฮะข้อหนึ่งเคสที่ยกเรื่องฮาคิถูกไหมครับ
เหมือนเดิม ใช่ครับผมสนใจแค่ข้อแรก ข้อสองผมปัดตกเลยผมไม่เอาครับ
อันนี้หมายถึงว่าต้องให้เขาคิดด้วย
เขาคิดอะไรมาผมไม่เอาก็ก็คือไม่เอาป่ะครับ
ถูกครับถูก
ใช่ไหม
นี่จะปรึกษาก่อนไหมผมช่วยคุยให้ได้ผมหมายถึงว่า
ไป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 ปรึกษาเต็มที่เลยครับเอาไปช่วยระดมหัว
นี่ครับมาคุยได้ผมแนะนำก่อน
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
คุยกันเลยครับ
นี่เฮีย ยืนทั้งวันอ่ะไอสัตว์หาเก้าอี้นั่งก่อนแป๊บนึงไอ้เฮีย
ได้ทั้งวันน่ะ
เมื่อยขาละ
ได้ทั้งวัน
ผมขอไปได้ไหมไม่ไหนอ่ะ
<laughs> ไปไหน
ไม่ไหนอ่ะทีซีมันไม่ไหนครับทีซี
มัน เขาจะไปไหนครับทีซีบอกผมได้ว่าเขาจะไปไหน
ผมขอไปได้ไหม
อันนี้ ไม่ไม่ทราบเหมือนกันครับ เหมือนเขาจะไปแก๊ง
เอาดิกูตีกูตีนะเนี่ยกูตีตีกูตีลุงอ่ะ
ไม่บอกอะไรนะ
ไม่ได้ไม่ผมไม่ได้ว่าตึงครับผมผมก็บอก
เขาบอกว่าผมไม่ใช่คนในแก๊งผมจะไปรู้เหรอครับ
<laughs>